สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็สมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอยากบอกให้รู้นะครับ ช่วงที่เราจะมาทำการเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครใดตัวละครหนึ่งว่าเขามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สำหรับคิวของตัวละครที่เราจะมาพูดถึงกันภายในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเขากำลังมีบทบาทที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะในแอนิเมชันซีรีส์ What If ของ Marvel นั่นก็คือเผ่าพันธุ์ของ The Watcher ผู้เฝ้ามองจักรวาลผู้ที่ซึ่งมีกฎเหล็กสำคัญมากว่าพวกเขาจะไม่เข้าแทรกแซง พวกเขามีเพียงหน้าที่อย่างเดียวเลยก็คือการเฝ้ามองดูความเป็นไปของสิ่งมีชีวิตต่างๆในจักรวาลต่างๆ จนทำให้เขาได้รับสมญานามจากผู้อ่านอย่างเรานะครับว่าคือ The Watcher เทพผู้ ignore แต่ว่าตัวเขาจะ ignore สมชื่อไหมในจุดนี้เพื่อนๆทุกคนก็มารอติดตามไปพร้อมกันภายในเนื้อหาของคลิปนี้ได้เลย อยากบอกให้รู้ข้อที่ 1 ต้นกำเนิดของ The Watcher เผ่าพันธุ์ของ The Watcher แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีข้อมูลระบุถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์นี้ว่าพวกเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่ว่าสิ่งเดียวที่เรารู้แบบแน่ๆเลยก็คือ พวกเขาเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่มีชีวิตอยู่มานานแสนนานเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาลเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ว่าพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีชีวิตอยู่มานานแสนนานมันจึงทำให้วิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับสูงแล้วก็ก้าวล้ำไปมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านในส่วนของเทคโนโลยีภูมิปัญญารวมไปถึงระดับสติปัญญาของคนในเผ่าพันธุ์จึงทำให้ในจักรวาลในยุคหนึ่งนะครับพวกของ The Watcher นี่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุดเลยก็ว่าได้ พวกเขาคือขั้นสุดของวิวัฒนาการเท่าที่สิ่งมีชีวิตในตอนนั้นจะสามารถพัฒนามาจนถึงในจุดนี้ได้ และความคิดที่ว่าพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงภูมิปัญญาแล้วก็มีเทคโนโลยีก้าวล้ำกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆในตอนนั้น มันจึงทำให้พวก The Watcher ในยุคนั้นก็มีความรู้สึกหวังดีว่าอยากจะแบ่งปันความรู้และก็วิวัฒนาการของเขาเนี่ยให้กับเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยกว่า พวกเขาจึงได้เริ่มมีความคิดที่อยากจะแบ่งปันความรู้วิวัฒนาการรวมไปถึงการเฝ้ามองความเป็นไปของสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นๆ หลังจากที่พวกเขาได้ทำการแบ่งปันความรู้และสิ่งที่พวกเขามีให้แก่เผ่าพันธุ์นั้นๆนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถวิวัฒนาการไปได้ถึงจุดไหนกัน ซึ่งนี่เลยก็คือจุดมุ่งหมายแรกเริ่มในยุคสมัยแรกที่พวก The Watcher นั้นเริ่มเดินทางออกไปนอกอวกาศแล้วก็เฝ้ามองสิ่งมีชีวิตต่างๆ อยากบอกให้รู้ข้อที่ 2 กฎเหล็กที่สำคัญ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังข้อแรกมาแล้วก็อาจจะเกิดข้อสงสัยนะว่าเอ๊ะไหนพี่บอกว่าพวก Watcher เนี่ยมันเอาแต่เฝ้ามองแล้วก็มีกฎว่าจะไม่แทรกแซงไม่ใช่หรอ แล้วไงในข้อแรกพี่ถึงบอกว่าพวก Watcher มีความต้องการที่จะแบ่งปันความรู้แล้วก็เทคโนโลยีให้กับเผ่าพันธุ์อื่นๆล่ะ ในจุดนี้พวกเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่านั่นน่ะมันคือจุดประสงค์ดั้งเดิมที่พวก Watcher เนี่ยหวังดี อยากจะแบ่งปันสิ่งที่พวกเขารู้ให้กับเผ่าพันธุ์อื่นๆเพื่อที่ว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆเนี่ยจะได้มีวิวัฒนาการเทียบเท่ากับพวกเขา แต่ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นมาจากความหวังดีในบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีเสมอไป เมื่อพวก Watcher ได้ทำการแบ่งปันความรู้แล้วก็วิวัฒนาการให้กับเอเลี่ยนเผ่าหนึ่งที่มีชื่อว่าโปซิลิแคนเผ่าพันธุ์ที่เปรียบเสมือนกับมนุษย์ยุคหินในจักรวาลเลยก็ว่าได้ เป็นเผ่าพันธุ์ที่ใช้กำลังในการแก้ไขปัญหา และก็ใช้กำลังนี่แหละเป็นสิ่งที่ชี้นำทุกอย่าง และด้วยความป่าเถื่อนของอารยธรรมบนดวงดาวนี้มันจึงทำให้พวก Watcher ในยุคแรกเริ่มเนี่ยก็เล็งเห็นเลยว่า ดวงดาวนี้แหละคือดวงดาวที่เขาจะมอบสิ่งที่พวกเขารู้แล้วก็แชร์ข้อมูลต่างๆรวมไปถึงเทคโนโลยีเพื่อสร้างความเจริญ แต่ทว่าเมื่อพวก Watcher ได้ทำการถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์รวมไปถึงเทคโนโลยีให้กับเผ่าพันธุ์นี้ แทนที่พวกเขาจะนำเอาความรู้แล้วก็สิ่งที่พวก Watcher มอบให้เนี่ยไปสร้างเป็นความเจริญให้กับดวงดาวตามที่พวก Watcher ได้เล็งเห็นเอาไว้ กลับกลายเป็นว่าพวกมันด้วยความที่ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความป่าเถื่อนพอมาได้รับความรู้แล้วก็เทคโนโลยีมาพวกมันเนี่ยก็นำเอาความรู้ในจุดนี้ ไปสร้างเป็นอาวุธแล้วก็มารบราฆ่าฟันกันเองจนวิวัฒนาการกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์อันนำมาสู่การล่มสลายของเผ่าพันธุ์นี้จึงทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวก Watcher ก็เลยมีความรู้สึกฝังใจกับการที่ว่าพวกเขาว่าได้ทำการแทรกแซงเรื่องราวความเป็นไปของดวงดาวใดดวงดาวหนึ่งจนนำมาสู่การล่มสลายของดวงดาวนั้นเนื่องจากที่ว่าความรู้ของพวกเขามันอาจจะยังไม่พร้อมกับทุกเผ่าพันธุ์ ก็เลยทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจากการที่พวก Watcher ต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์เพื่อสร้างวิวัฒนาการให้กับสิ่งมีชีวิตในจักรวาล พวกเขาก็เลยเปลี่ยนมากลายเป็นเฝ้ามองดูความเป็นไปของเรื่องราวในจักรวาลโดยที่ไม่เข้าไปแทรกแซงแทน เพราะว่าพลังและก็ความรู้ที่พวกเขามีมันก็ยังคงอันตรายไปสำหรับบางเผ่าพันธุ์ เมื่อมีเป้าหมายและก็กฎเหล็กข้อห้ามแบบชัดเจน หลังจากนั้นพวก Watcher ก็ได้ทำการแยกย้ายกันไปตามมุมและก็ส่วนต่างๆในจักรวาลเพื่อทำตามเป้าหมายของพวกเขาเลยก็คือการเฝ้ามองสิ่งมีชีวิตต่างๆ โดยหากว่ามี Watcher คนใดฝ่าฝืนกฎข้อห้ามที่ว่าจะไม่แทรกแซงเหตุการณ์ของสิ่งมีชีวิตอื่น Watcher ที่ฝ่าฝืนข้อห้ามในจุดนี้ก็จะถูกเรียกตัวมาแล้วก็สอบสวนจากทางศาลของพวก Watcher เอง ว่าเพราะเหตุผลอันใดทำไมเจ้าถึงฝ่าฝืนกฎแล้วก็เข้าแทรกแซงเหตุการณ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ โดยบทลงโทษก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่กรณีว่าเหตุผลเนี่ยมันฟังขึ้นไหม เช่นอาจจะแค่ถูกตักเตือน หรือไม่ก็กักบริเวณ แต่ถ้าร้ายแรงที่สุดเลยก็คือถูกปลดจากหน้าที่ โดยในระหว่างที่ Watcher คนนั้นกำลังถูกทำโทษเนี่ย sector ที่พวกเขาทำการเฝ้ามองอยู่ก็จะมีคนมาแทนที่ อยากบอกให้รู้ข้อที่ 3 การแหกกฎ แน่นอนครับว่ากฎมันมีไว้แหกเพราะว่าในบางครั้งพวก Watcher เองนี่แหละก็จะมีการแหกกฎแล้วก็เข้าไปยุ่งกับเรื่องราวความเป็นไปของสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาเฝ้ามองซะเอง และแม้ว่าอาจจะมีสภาชั้นสูงที่คอยตัดสินเรื่องราวต่างๆในรูปแบบของศาลรวมไปถึงการมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎแต่ทว่ามันก็ไม่อาจจะสามารถหยุดยั้ง Watcher ที่มีความอยากรู้อยากเห็นและก็อดห้ามใจที่จะแทรกแซงไม่ได้ โดยจากข้อมูลที่ The Dreaming Celestial ได้ทำการพูดคุยกับอูอาตู ในตอนนั้นเนื่องจากการที่ Dream ได้ทำการสแกนตัวอูอาตูนะมันจึงทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงข้อมูลลับอะไรบางอย่างที่พวก Watcher ไม่อยากให้คนอื่นรู้ จนทำให้เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วกูอาตูไม่ใช่ Watcher เพียงแค่คนเดียวที่แหกกฎนะ แต่ว่าจำนวนครั้งการแหกกฎของ Watcher ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้รวมๆกันเนี่ยมันมีมากกว่า 400 ครั้งเลย และในบรรดาจำนวนนั้นตัวอูวาตู Watcher ผู้เฝ้ามองโลกของเราก็ปาเข้าไป 337 ครั้งกันแล้ว ในจุดนี้มันจึงทำให้เราได้รู้ว่าถึงปากจะบอกว่าจะไม่เข้าไปยุ่ง จะไม่แทรกแซง จะเอาแต่ดู แต่ว่าใจจริงพวก Watcher เองก็ปากไม่ตรงกับใจอยู่พอตัวเลย อยากบอกให้รู้ข้อที่ 4 หนึ่งในหมากของผู้สร้าง กลับมากันต่อในช่วงตอนที่ The Dreaming Celestial ได้ทำการพูดคุยกับอูวาตู เนื่องจากที่ว่าตัว The Dreaming Celestial เขามีศักดิ์เป็นผู้สื่อสารของตัว The Fulcrum หนึ่งในตัวตนผู้เปรียบเสมือนกับคนเขียนของจักรวาลมาเวล มันจึงทำให้ตัวเขารู้เกี่ยวกับเรื่องราวความลับของเผ่าพันธุ์ Celestial และ The Watcher ว่าถึงแม้ว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์อาจจะมีอุดมการณ์ที่ต่างกันโดยที่เผ่าพันธุ์ Celestial เนี่ยก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่จะแทรกแซงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อสร้างการวิวัฒนาการให้กับสิ่งมีชีวิตเหมือนดั่งเช่นตัว The Watcher ในอดีต ส่วนพวก Watcher จากความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมันจึงทำให้พวกเขาเลือกที่จะเฝ้ามองเพียงอย่างเดียวแล้วก็ไม่เข้าไปยุ่ง อุดมการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วในจุดนี้มันจึงทำให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์ก็มีโอกาสได้เข้ากระทบกระทั่งกันในบางครั้งแล้วก็เข้าต่อสู้กันในบางที แต่ว่าอย่างไรก็ตามการมีอยู่ของทั้งสองเผ่าพันธุ์ทั้งการแทรกแซงของพวก Celestial แล้วก็การเฝ้ามองของพวก Watcher แท้ที่จริงแล้วอุดมการณ์ที่แตกต่างกันสุดขั้วทั้งสองอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นตามเจตจำนงของตัว Fulcrum เพื่อใช้ในการดำรงอยู่และรักษาสมดุลของสิ่งมีชีวิตหากขาดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไปไม่ว่าจะเป็น Watcher หรือ Celestial ซึ่งเป็นหนึ่งใน3สิ่งที่ Fulcrum ใช้ในการรักษาสมดุลของสิ่งมีชีวิตในจักรวาลมันก็อาจจะนำมาสู่การดับสูญของสิ่งมีชีวิตเลยก็ว่าได้ อยากบอกให้รู้ข้อที่ 5 บรรพบุรุษของ Watcher คือก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเรื่องราวต้นกำเนิดที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์นี้ว่าพวกเขามีจุดกำเนิดมาจากอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยังไม่ได้บอกแบบตายตัว แต่เนื่องจากรูปร่างและก็ลักษณะภายนอกทางกายภาพของพวก Watcher มันดันไปคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีชื่อว่าแอนติโฟน หนึ่งในกลุ่มสิ่งมีชีวิตรูปแบบแรกๆในจักรวาลที่ถือกำเนิดขึ้นมาหลังจากการล่มสลายของจักรวาลในรูปแบบที่ 6 และการเริ่มต้นของจักรวาลที่ 7มันไม่ได้มีเพียงแต่หน้าตาของ Watcher ที่มีความคล้ายคลึงกับแอนติโฟนนะครับแม้แต่หน้าที่ของพวกเขายังเหมือนกันเลย เพราะว่าตัวแอนติโฟนที่เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณตัวเขาก็ได้รับมอบหมายให้เฝ้ามองความเป็นไปของจักรวาลและตรวจสอบความสอดคล้องของเรื่องราวต่างๆ ดังนั้นแล้วจึงมีการคาดเดากันว่าตัวแอนติโฟนเนี่ยก็น่าจะเป็นสปีชีส์เผ่าพันธุ์ที่เป็นบรรพบุรุษของพวก Watcher เลยก็ว่าได้ และหากเป็นแบบนั้นจริงมันก็จะยิ่งสอดคล้องเข้ากับสิ่งที่ผมได้บอกไปในตอนต้นคลิปนะว่า Watcher เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีชีวิตอยู่มานานแสนนานและก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่มาก คือเกิดขึ้นมาหลังจากกำเนิดจักรวาลของมาเวลในรูปแบบที่ 7 ได้ไม่นานเลย อยากบอกให้รู้ข้อที่ 6 พลังอำนาจของ Watcher แม้ว่าพวกเขาอาจจะมีหน้าที่เป็นเพียงแค่ผู้เฝ้ามอง แต่ว่าสเกลพลังของพวกเขานั้นเรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ในตอนแรกเริ่มเดิมทีพวกเขาก็เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาและก็เทคโนโลยีชั้นสูง ผนวกเข้ากับการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ที่มีมาอย่างยาวนานมันจึงทำให้พวกเขาเนี่ยในเวลาต่อมาก็ค้นพบวิธีการเข้าถึงพลัง cosmic และส่งผลให้เผ่าพันธุ์ Watcher กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลัง cosmic ไปในตัว ซึ่งสเกลพลังของพวกเขาก็ถูกบรรจุอยู่ในระดับของ Omnipotent แต่จากหน้าที่แล้วก็บทบาทที่พวกเขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้เฝ้ามองนะครับมันจึงทำให้สเกลพลังพวกเขาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสโชว์เทพอะไรมากนักมันจึงทำให้สเกลพลังของพวกเขาก็อยู่ในระดับเดียวกับพวก Elder of the Universe อยากบอกให้รู้ข้อที่ 7 งานอดิเรกของอูอาตู คราวนี้พวกเราก็มาถึงคิวของ Watcher ผู้มีบทบาทมากที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ของตนเองนะครับ เนื่องจากที่ว่าเขามีหน้าที่ในการเฝ้ามองดูโลก และยังเป็นเจ้าของการแทรกแซงทั้ง 337 ครั้งอย่างอูอาตู The Watcher แน่นอนครับว่าอย่างที่ผมได้บอกไปว่างานของ Watcher มันค่อนข้างที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเวลาว่างมากเลยนะ เนื่องจากที่ว่าหน้าที่ของเขาอ่ะมันก็เปรียบเสมือนกับการที่เรานั่งดูหนังอ่ะเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ในการเฝ้ามองเหตุการณ์ต่างๆเหมือนกับการเปลี่ยนช่องทีวีสำหรับอูอาตูแล้วโลกก็เปรียบเสมือนกับบริษัทผลิตรายการนะครับที่ตัวเขาก็มีโอกาสสามารถเปลี่ยนไปดูเรื่องราวของช่อง Avengers ก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนไปดูเรื่องราวในช่องของพวก X-Men ไม่ก็เรื่องราวโปรดในช่องของพวก Fantastic Four ที่เขาชอบดู แม้ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาบนโลกเนี่ยมันจะมีมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแต่ว่าสำหรับตัวอูอาตูแล้วจำนวนตัวเลขของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวในปีต่อปีเนี่ยมันก็ยังไม่มากพอสำหรับการที่ตัวเขาจะเฝ้ามองเพราะเพียงแค่รายการจากโลก Earth 616เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่รายการบนโลกเดียวที่เขาสนใจ นอกจากนี้แล้วในบางครั้งบางทีเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์จากการดูเรื่องราวของช่องใน Earth 616 เปลี่ยนไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาลคู่ขนานของ Earth 616 นะครับในเรื่องราวความเป็นไปได้อันนับไม่ถ้วน โดยจุดประสงค์หลักๆที่ทำให้อูวาตูเลือกที่จะลองดูเรื่องราวในจักรวาลคู่ขนานอื่นๆด้วยนอกจากเรื่องราวที่เขารับผิดชอบใน Earth 616 มันก็คือการที่เขามีความต้องการที่จะตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือการหาจักรวาลที่โลกนั้นอยู่อย่างสงบสุขมันจึงเกิดกลายเป็นเรื่องราวของ What If ที่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นการเล่าผ่านมุมมองของผู้เฝ้ามองอย่างพวก Watcher และคนคนนั้นเลยก็คืออูวาตูซะส่วนใหญ่ แต่ว่าในบางหัวเล่ม Watcher ที่เป็นผู้ดำเนินเรื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นคนอื่นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยอูวาตูจะรับเหมาหมด อยากบอกให้รู้ข้อที่ 8 การแทรกแซงครั้งแรกและความโป๊แตก สำหรับอูวาตูแล้วถ้าหากว่าเราจะนับเหตุการณ์ครั้งแรกที่ตัวละครตัวนี้เข้าแทรกแซงแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกตามวันจำหน่าย comic แล้วมันก็คงจะเป็นใน comic ของ Fantastic Four แต่หากว่าพวกเราจะนับตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลที่ตัวอูวาตูของเราอาศัยอยู่เนี่ยเหตุการณ์ที่เขาพบเจอกับ Fantastic Four นี้มันจะยังไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกที่ตัวเขาถูกพบเจอหรือแทรกแซง แต่ก่อนหน้านั้นตัวเขาก็เคยได้โป๊แตกมาแล้วครั้งหนึ่งที่ส่งผลให้มนุษย์โลกนั้นรับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของเขาเลยก็คือจะเกิดขึ้นในปี 1962 โดยในตอนนั้นเขาได้มีโอกาสพบเจอกับ Superhero ผิวสีอย่างบลูมาเวลที่ในตอนนี้ Superhero คนนี้นะครับก็กำลังพบเจอกับปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นมาจากการเหยียดเชื้อชาติและก็สีผิวของตัวเขาที่ต้องพบเจอก็เลยได้เลือกที่จะมาระบายอารมณ์อยู่บนดวงจันทร์เนื่องจากที่ว่าเขาเป็น Superhero ที่มีพลังอย่างมหาศาลและจากพละกำลังอันมหาศาลของตัวบลูมาเวลที่มาระบายอารมณ์บนดวงจันทร์เนี่ยมันก็ได้สะเทือนไปถึงตัวอูวาตูที่แอบอยู่บนดวงจันทร์ ถึงขั้นที่ว่าตัวเขาจะต้องปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็บอกกับบลูมาเวลว่าไอ้น้องใจเย็นเดี๋ยวบ้านพี่พัง แม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ตัวเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจและก็ไม่ได้อยู่ในความคาดหมายของตัวเขา แต่มันก็คือเหตุการณ์แรกที่ตัวตนของอูวาโตได้รับรู้โดยชาวโลก และหลังจากที่ตัวเขาได้ให้คำแนะนำกับตัวบลูมาเวลจนทำให้ตัวเขาเนี่ยสงบสติอารมณ์ลงได้ กว่าที่เขาจะเริ่มแทรกแซงเหตุการณ์บนโลกแบบจริงๆจังๆมันก็เริ่มนับตั้งแต่หลังจากที่เขาได้พบเจอกับพวกแฟนตาสติกโฟร์เป็นต้นมาเลย อยากบอกให้รู้ข้อที่ 9 โดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดาย แม้ว่าในตอนนี้สถานะของพวก Watcher อาจจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตระดับ cosmic ไปแล้วก็ตาม แต่ว่าทุนเดิมแล้วพวกเขาก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นต้องขยายเผ่าพันธุ์ด้วยการอาศัยเพศ แม้ว่าการแยกแยะรูปร่างภายนอกว่า Watcher คนไหนเป็นผู้หญิงคนไหนเป็นผู้ชายเนี่ยมันอาจจะแยกออกยาก แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจความรู้สึกรักใคร่ ดังนั้นแล้วพวกเราจึงมีโอกาสได้เห็นตัวอูวาตูของเราคลั่งรักกับ Watcher สาวที่มีชื่อว่าอูวาน่าแถมไม่ได้เป็นเพียงแค่คนรักกันนะทั้งสองคนก็ดูเหมือนว่าจะมีลูกด้วยกันเสียด้วย อยากบอกให้รู้ข้อแถมคือในจุดนี้นะครับในจักรวาล MCU เนี่ยพวกเราก็จะมีโอกาสได้เห็น Watcher ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะทั้งในเวอร์ชันของ What If หรือแม้แต่จะเป็น cameo ในหนัง Guardians of the Galaxy Volume 2 ซึ่งในซีนเนี่ยพวกเราก็จะมีโอกาสได้เห็นตัวปู่สแตนลีย์พูดคุยกับพวก Watcher แถมบทบาทของแกที่มีส่วนร่วมไปในหนังของ Marvel แทบทุกเรื่องในทุกจักรวาลจึงทำให้แฟนๆตั้งข้อสังเกตกันว่าตัวปู่สแตนลีย์ในจักรวาลของ MCU นี่แกอาจจะเป็นหนึ่งในพวก Watcher หรือเปล่า ซึ่งในจุดนี้ภายในเว็บไซต์ของ MCU Wiki ก็ได้ระบุเอาไว้ว่าจริงแล้วปู่แกจะไม่ใช่ Watcher นะ แต่ว่ามีตำแหน่งที่ถูกเรียกว่า Watcher Informate ตัวละครผู้มีหน้าที่ในการเฝ้ามองความเป็นไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลก แล้วก็นำข้อมูลดังกล่าวมาเล่าต่อให้กับพวก Watcher ได้ทราบกัน เป็นเหมือนกับคนส่งของให้กับพวก Watcher แต่ว่าในจุดนี้จะเป็นคนส่งข้อมูล ซึ่งดูจากในจุดนี้นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าปู่แกเองก็มีหน้าที่ไม่ต่างอะไรกับ Watcher เลยนะ แต่เป็นเพียงแค่ไม่ใช่ Watcher เป็นแค่คนส่งข้อมูลให้กับ Watcher ได้รู้ว่าบนโลกมันเกิดอะไรขึ้นมั่งแทน อารมณ์จากที่ผมสรุปมาเลยก็คงจะเป็นปู่สแตนลีย์ของเราคือ Watcher ที่ไม่ใช่ Watcher ครับผม สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลย ถ้าหากว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้เลยนะ และนี่เลยก็คือเรื่องราวที่ผมอยากจะบอกให้กับทุกคนได้รู้เกี่ยวกับ Watcher ที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจและอยากจะนำมาเล่าต่อ ในคลิปนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรปิดท้ายคลิปให้มันยาวๆเหมือนกับคลิปก่อนๆแล้วเอาเป็นว่านึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ciao.